สวัสดีครับทุกค่ำคืนวันอังคารครับมาพบกับรายการ Sport Life ครับและที่ทราบกันดีครับปีนี้ครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับจะจัดกีฬาครับ โฟร์ Series ครับซึ่งเซปักตะกร้อครับเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ทางช่อง เจ็ด เอช ดี จะจัดขึ้นครับและตอนนี้ครับเราอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นครับซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นเหมือน Academy ครับส่งต่อนักกีฬาเซปักตะกร้อให้กับทางโรงเรียนภาคอีสานครับซึ่งเป็นระดับยุวชนนะครับตัวตึงตัวดีๆเนี่ยอยู่ที่นี่หลายคน ตอนนี้ครับพี่เห็นด้านหลังน้องๆเขาเตะตะกร้อเราเราอยู่ น้องๆเขารอเราแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับทีมเซปักตะกร้อของทางโรงเรียนครับโรงเรียนนี้ มีความสำคัญครับเพราะว่าเหมือนเป็น Academy ของทาง ภาคอีสานเลยครับเพราะว่าส่งน้องๆที่จบป หก แล้วเนี่ยไปศึกษาต่อกับ ทีมที่มีความสามารถด้านตะกร้อในจังหวัดอื่นๆต้องลองมาถามทางท่านผอ.อภัยก่อนครับว่า ทำไมครับถึงส่งน้องๆ ไปศึกษาต่อที่อื่นครับ
ในความรักของตะกร้อนี้ก็เลยทำให้ผมเนี่ยอยากจะสร้างนักกีฬาเซปักตะกร้อของโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะต่อยอดด้วยนะครับต่อยอดไปถึงระดับมีโอกาสถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ถึงระดับทีมชาติด้วยนะครับ
ถามไปที่โค้ชฤทธิชัยบ้างครับการฝึกซ้อมของทางน้องๆเด็กๆครับ คุมการฝึกซ้อมยากไหมครับกับเด็กวัยนี้ครับ
ถามว่ายากไหมมันมันก็ก็ก็ยากครับเพราะว่าเด็กมันมาจากหลายๆครอบครัวนะครับเพราะว่าแต่ละครอบครัวมีพื้นฐานครอบครัวที่แตกต่างกันเราเอามาอยู่ร่วมกันแล้วก็อาจจะมีมีการทะเลาะเบาะแว้งนู่นนี่นั่นแต่ก็ต้องใช้ในเรื่องของระเบียบวินัยนะครับในเรื่องของระเบียบวินัยเข้ามาช่วย ในการฝึกซ้อมในเรื่องของการเป็นอยู่ร่วมกันนะครับในในในการดูแลครับ
โค้ชฤทธิชัยครับต้องสอบถามนิดนึงครับ น้องๆที่จะเข้ามาเล่นตะกร้อที่เนี่ยจำเป็นต้อง มีพื้นฐานไหม แล้วโค้ชคัดยังไงครับ
คือถามว่ามีความมีต้องมีพื้นฐานไหมสำหรับผมเนี่ยผมไม่ต้องการเด็กที่มันมีพื้นฐานคืออย่างแรกก็คือเด็กที่มีความใจรักก่อน ถ้าเด็กชอบในการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย พวกนี้เราสามารถปั้นได้ นะครับ ในการเริ่มต้นปั้นของผมผมก็อาจจะมีของรางวัลในการหลอกล่อเพื่อที่จะให้เด็กคนนั้นชื่นชอบในชนิดกีฬาก่อน เพื่อที่จะให้เด็กต่อยอดมาเรื่อยๆ
มาทำความรู้จักน้องๆครับนักตะกร้อของเรากันบ้างครับมาฝั่งขวาของผมก่อนนะครับนี่เป็นน้องๆผู้หญิงนะครับคนนี้น้องวุ้นเส้นวุ้นเส้น ได้ข่าวว่าน้องวุ้นเส้นมีคนมาแย่งตัวใช่ไหม นอกจากจะต้องไปที่นครพนมมีแย่งตัวด้วยใช่ไหม
ครับ
เห็นบอกว่ามีทางอะคาเดมี่ของทางราชบุรีก็จะแย่งตัวไปด้วย ตอนนี้ตัดสินใจได้ยังไปไหน
ไปนครพนม
อ๋อชัดเจนนะครับเป็นนครพนม อ่ะไปดูอีกคนครับน้องทอฝันครับน้องทอฝันเล่นตำแหน่งอะไรจ๊ะ
ตัวเสือ
ตัวเสิร์ฟเสิร์ฟอะไรครับเสิร์ฟเสิร์ฟน้ำนะครับความฝันครับ
อยากเป็นนักตะกร้อทีมชาติ
อยากเป็นนักตะกร้อทีมชาติติดทีมชาติอยากได้เหรียญอะไรไหม เหรียญทองซีเกมเอเชียนเกม เอาหมดเลย ถ้าติดเราเอาหมดอ่าโอเค น้องต้นกล้าน้องต้นกล้าเล่นตำแหน่งอะไรครับ
ตัวชงครับ
ตัวชงชงอะไรลูก
ชงกาแฟครับ
ไปชงกาแฟอ่าเยี่ยมหวานเจี๊ยบ เป็นไงบ้างเล่นตะกร้อมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
สิบปีครับ
สิบตอนนี้อายุเท่าไหร่
สิบเอ็ดครับ
ก็ปีเดียวดิ ปีเดียว แต่เมื่อกี้พี่เห็นฝีมือชงนี่หวานเจี๊ยบเลยนะโหนี่นิ่งฝึกหนักไหม
หนักครับ
โค้ชดุไหม
ดูครับ
ดุดุแล้วว่าอะไร
ยก ยกให้มีเป้าหมายเลยครับ
ยกให้มีเป้าหมาย เป้าหมายของเราคืออะไรล่ะทางเงี้ย
ยกให้เพื่อนเตะให้ได้ครับ
ยกให้เพื่อนเตะให้ได้ เราทำได้ไหม
ได้ครับ
ทำได้และน้อง
มังกรครับ
น้องมังกรน้องมังกรมันน้องมังกรอยู่ปออะไรแล้วครับ
อยู่ป ห้าครับ
อยู่ปห้าเป็นตำแหน่งอะไรครับ
ตัวทำครับ
ทำอะไรครับ
ทำงานหนักครับ
ทำงานหนักไม่ต้องอย่างนี้ อ้าว ทำงานหนักอะไรบ้าง
เตะครับ
เตะ
ครับ
อ่าซ้อมมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
น่าจะสองปีแล้วครับ
สองปีก็คือเริ่มตั้งแต่ประมาณปสามเนาะ
ครับ
ความฝันของเราอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักตะกร้อทีมชาติครับ
ก็คือเป็นทีมชาติอีกคนนึง เบรกแรกยังทีเด็ดขนาดนี้ครับสำหรับเซปักตะกร้อโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นครับ เบรกต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปชมครับเซปักตะกร้อของโรงเรียนท่าขอนยางที่โรงเรียนบ้านสร้างแป้นส่งต่อไปตัวตึงตัวทีเด็ดแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณครับทางผอ.ครับโค้ชครับแล้วน้องๆทุกคนครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยวไปติดตามชมครับ